สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด มิถุนายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ นอร์เวย์แพ้กับสกอตแลนด์ไป หนึ่งสอง ไซปรัสแพ้จอร์เจีย หนึ่งสอง อาร์เมเนียเอาชนะมอลโดวาไป สองศูนย์ หมู่เกาะแฟโรแพ้กับเช็กไป ศูนย์สาม อาเซอร์ไบจานเสมอกับเอสโตเนีย หนึ่งหนึ่ง เบลเยียมก็เสมอกับออสเตรียไป หนึ่งหนึ่ง ลิทัวเนียเสมอกับบัลแกเรียไป หนึ่งหนึ่ง มอนเตเนโกรเสมอฮังการี ศูนย์ศูนย์ ลักเซมเบิร์กเอาชนะลิกเตนสไตน์ไป สองศูนย์ ไอซ์แลนด์แพ้ให้กับสโลวาเกียไป หนึ่งสอง ส่วนโปรตุเกสเอาชนะบอสเนียไป สามศูนย์ ไปดูกันที่ตารางคะแนนครับ เริ่มที่กลุ่ม เอ อันดับหนึ่ง สกอตแลนด์เก็บไป เก้า คะแนน อันดับสอง จอร์เจียมี สี่ อันดับสาม สเปนมี สาม อันดับสี่ นอร์เวย์มี หนึ่ง ส่วนอันดับสุดท้ายไซปรัสยังไม่มีคะแนน กลุ่ม E อันดับหนึ่ง เช็กมี เจ็ด คะแนน อันดับสองกับสาม เป็นโปแลนด์กับอัลเบเนียมีทีมละสาม อันดับสี่ มอลโดวามี สอง อันดับห้า หมู่เกาะแฟโรมี หนึ่ง กลุ่ม F อันดับหนึ่ง ออสเตรียมี เจ็ด อันดับสอง เบลเยียมมี สี่ อันดับสาม สวีเดนมี สาม อันดับสี่ และก็ห้า เป็นเอสโตเนียกับอาเซอร์ไบจานมีทีมละหนึ่ง กลุ่ม G อันดับหนึ่ง เป็นเซอร์เบียมี หก คะแนน อันดับสองกับสาม เป็นฮังการีกับมอนเตเนโกรมีทีมละสี่ อันดับสี่ และก็ห้า เป็นลิทัวเนียกับบัลแกเรียเก็บไปทีมละหนึ่ง กลุ่ม J อันดับหนึ่ง โปรตุเกสเก็บไป เก้า คะแนนเต็ม อันดับสอง สโลวาเกียมี เจ็ด อันดับสาม ลักเซมเบิร์กมี สี่ อันดับสี่กับห้า เป็นบอสเนียกับไอซ์แลนด์มีทีมละสาม ส่วนอันดับสุดท้ายลิกเตนสไตน์แพ้รวดไม่มีคะแนน เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้มีฝรั่งเศสจะเจอกับกรีซ ไอร์แลนด์พบยิบรอลตาร์ ยูเครนพบมอลตา อังกฤษเจอกับนอร์ทมาซิโดเนีย อาร์เมเนียพบลัตเวีย ตุรกีเจอกับเวลส์ ฟินแลนด์พบซานมาริโน นอร์เทิร์นไอร์แลนด์เจอกับคาซัคสถาน สโลเวเนียพบเดนมาร์ก เบลารุสเจอกับทางโคโซโว อิสราเอลพบอันดอร์รา แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เจอกับโรมาเนีย